เออ โอ้ปลา เต่งๆน่ากินนะ ต้ม ต้มสมุนไพร นี่ไหนพี่ บ้านเราตัวละ150 บาทนะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ตามรับชมนะครับ Aui กินกับเที่ยวนะตอนนี้เราอยู่ตลาดโรงสี บางวัวนะ ในตลาดโรงสีก็เหมือนเขามีตลาดน้ำนะเขาเขียนไหมตลาดน้ำตลาดสดนะ อันนี้เรามา ตอนเย็นกันแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูในตลาดกันนะว่ามีอะไรบ้าง เราเลิกงานมานะ โอเคครับ เขาบอกมีตลาดสดตลาดอ๋อนี่ปลาทู มีอาหารสำเร็จรูปนะครับ มี นั่นผลไม้เยอะแยะมากมายเลย นะ หมูมีหมูกระทะ หมู เนื้อหมูเนื้อสดหมูสามชั้นนะ เดี๋ยวเดินดูตลาด ตอนเย็นก่อน โอ้ในไส้ตัน ใหญ่มากเลยนะ ในไส้อ่อนก็จะเป็น เราเดินดูกันนะ ในผักผลไม้นะครับ หอมนะดอกต้นใหญ่ดีนะ กุ้ง
กุ้งพี่โยน่าจะขาย
น่า กุ้งแล้วมีหอยละหอยหวานหอยอะไรนี่อาหารทะเลก็มีนะครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ ซื้อของเยอะ เดินชมบรรยากาศหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ร้านขายปลาสดนะ น่าผักนะถูกนะถูกอยู่นะ กำละ5 บาทแถวนี้ยังถูกอยู่นะ นี่ก็ทำปลามีปลามีอะไรด้วย หัวหมู แบบหมูโลน่ากิน โอ้ปลา ดุกไหม <laughs> ไม่มีอะไรนะ นี่เป็นตลาดสดนะไก่ ไก่นะโอ้ไก่บ้านก็มี โอ้อาหารทะเล อาหารทะเล นี่นะกล่องโฟมนะ เดี๋ยวซื้อผักแป๊บหนึ่งครับ มะนาว โอ้มะนาวขายกิโลละ50 บาทครับ ตลาดโล7 บาทนะมั้ง โอ้โหหลากหลาย เยอะอยู่
ตั้งตรงไหน ใช่คนนี้
เนี่ยสั่งเครื่องช่างเขาก็มี ขายของเยอะมากนะร้านนี้
เห็ดฟางยังมีอยู่นะคะเห็ดฟางหน่อย
ได้ไหม โล2 ขีดนะ
ใช้เปล่าๆนี่เลยนะ
โล2 ขีด ไม่เป็นไร ใช่
โลละ50 บาทละ เอาอันนี้ มาตั้งเลย
50 บาท
กดยัก กดตัวเนี้ย
แล้วก็ตัวนี้
ใช่ไหม63 บาท
โอเค โอ้ของขายเยอะนะ
ได้ดูได้นะจ้าอะไรดีจ้าเลือกก่อนจ้า
เดินดูของอีกสักรอบกัน โอ้กล้วย กล้วยเยอะมาก มีหลายไซส์นะให้เลือก เดี๋ยวเดินดู มีอาหารแห้งด้วย เดินวนกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะ โอ้ไก่บ้านนะ ต้มไก่บ้านนะ ไก่บ้าน ไม่รู้อีก เห็นไหมล่ะ เดินดูอีกสักรอบครับ นี่ขาย20 บาทจานละ20นี่โล60 บาทนะเก็บ ไก่ นี่เป็ดนะ
ตีนละร้อย
โลละ100 ไม่ใช่ตีละ100โลละ100โอ้โหร้านขายเนื้อ เนื้อ โอ้โล100โล260 บาท เนื้อโล260 บาทโครง230แก้ม210เศษเนื้อ200ปากน้ำ170แล้วก็เครื่องในต้ม160 บาท อาหารทะเล นะ โอ้ปลา กุ้งครับ กุ้งปลาหมึก นะมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ตลาดก็ โอ้โซนผักผลไม้โซนผลไม้เยอะเหมือนกัน นะครับก็ อะ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเดินเดินดูก่อน <laughs> ไก่ต้มน้ำปลา โอ้มีพริกด้วยครับ นี่ไก่ต้มน้ำปลา โอ้เต่งๆน่ากินนะ มีนิดหน่อยเดียวเอง ตลาดน่าจะคึกคืน ตอนเช้าอะ นั้นมาเย็นแล้วนะ ให้ร้านขายปลาตรงนี้ก็มีนะครับ ขายปลาไปดูปลาได้ไหม โอ้ปลากดเนาะ
ปลาซิว
ไข่เลย
ปลาอะไร ปลาบึก
ไม่รู้ โอ้ไข่ นี่ปลานิลตรงนี้ ปลานิลปลาดุกโอ้ยกบ มีกบเลย ไก่บ้านโลเท่าไหร่
อันนี้ตัวละ170ค่ะ
170แล้วแต่เอานะ
เอาไปไว้เอาไปทำอะไรคะ
สับเป็นชิ้นนะ สับเป็นชิ้นนะไป สับไก่ นี่ไก่เหนียวนะ ไก่บ้าน ไปต้มเลย ต้มสมุนไพร นี่นะให้พี่เขาสับให้ต้ม สับไปเลยได้ไม่เสียเวลาสับเอา ครับ
สับไม่เป็น
เนี่ยสับ ป้าโนตัวละ170 บาทนะครับ เรียบร้อยครับ
นาปลาอะไรกันเหรอ
ไหนเรานี่
ได้ละ
ตลาดเปิดกี่โมงเช้า
พรุ่งนี้เปิดตอนเช้า
ขายตอนเช้า
พรุ่งนี้เปิดประมาณตี 5
ตี 5
ว่าปิดเปิดไป
อ๋อ
แต่ปกติก็อยู่ที่ประมาณ6
อันนี้
โมง
6 โมง
ทุ่มถึง 7 โมงเช้า
7 โมงเช้าเนาะ
ครับ
มาเย็นแล้วไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
<laughs> ตอนเย็นก็
ประมาณนี้
เขาเริ่มทยอยเก็บกันนะตอนประมาณ6 โมง
เปิดตี 5 6 โมง 7 โมงก็ของเยอะแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวเราได้ของแล้วเดี๋ยว กลับดีกว่า ซื้อได้เพิ่มไหม โอ้อาหารทะเล ขายดีเหมือนกันนะมีคนมาซื้อตลอดเลยทะเล เหรอ ร้านเนื้อร้านนี้ โอ้กุ้งหัวไข่260 บาท
130 บาท
ครับก็บรรยากาศนะตลาด อะไรนะตลาดโรงสีนะ ตลาดสดโรงสี นะก็ประมาณนี้ครับก็เรามาเย็นแล้วครับก็ไม่ค่อยมีอะไร นะตลาดเขาจะเปิดประมาณตี 5นะครับแล้วก็ของ ตี 5ตอนเช้านะแต่ของก็จะเริ่มตั้งประมาณ6 โมง 7 โมงของเริ่มเยอะแล้วแต่เรามาตอนเย็นแล้วไม่ค่อยมีอะไร นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็น้าอุ๋ยก็ ถ่ายบรรยากาศ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวถ้ามีหาโอกาสได้เดี๋ยวจะมาตอนเช้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันตลาดนี้ นะครับก็วันนี้ถ้าใครต้องขอตัวลา เพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะอุ๋ยเกลือเที่ยวอ๋อลืมไปว่า ตลาดสดโรงสีเนี่ยอยู่ บางวัวนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับบางปะกง นะครับก็ยังไงก็ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาหาซื้อของจับจ่ายก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ